สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับรายการคิดเล่นเห็นต่างกับคำผกานะคะ กับแขกแล้วก็คุณอัดบุญนาควันนี้กลับมาแล้วนะคะอีกเช่นเคย
ครับ กลับมาแล้วนะครับหลังจากไปคายพิษนะฮะที่คุณคำผกาใส่ไว้ให้ผมตลอดเดือนนะครับ
ค่ะ นะคะค่ะก็พบกับรายการของเราอีกเช่นเคยค่ะ
ครับ
ทุกๆวันอาทิตย์ทาง Voice ที วี สามทุ่มครึ่งถึงสี่ทุ่มค่ะคุณอัด
อืมเป็นยังไงบ้างครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วที่จัดคนเดียวแล้วก็มีประเด็นอะไรต่อเนื่องมา
ไม่ค่ะ ไม่พลุ่มพร่ำทำเพลงแล้วค่ะเรามีเรื่องต้องแก้กรรมกันเยอะเลยค่ะคุณอัดสำหรับอาทิตย์นี้นะคะ
อืม ค่ะว่า ไปก่อกรรมทำเข็ญอะไรไว้มาหาเชิญนะครับ
ก่อกรรมทำเข็นเอาไว้นะคะ ถ้าหากว่าใครได้ติดตามเพจคิดเล่นเห็นต่างของรายการเราเนี่ยนะคะโดยสม่ำเสมอจะเห็นได้ว่า
ครับ ครับว่า อืม เพจแตกเลย
ในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาสองอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ
อืม
เพจของเราเนี่ยอุ่นหนาฝาคั่งอย่างที่ไม่เคย
ระเบิดแตกเลยใช่ไหมครับอืม
เกิดขึ้นมาก่อนค่ะ คุณอัดนะคะ
เกิดอะไรขึ้นครับคุณไปก่อกรรมทำเข็ญอะไรไว้
ไม่ใช่เหตุไม่ได้เกิดจากสิ่งที่เกิดขึ้นในรายการของเราแต่เพียงสถานเดียวนะคะ
ครับ
เหตุเกิดจากการที่แขกค่ะ
อืม อืม
ได้รับเชิญให้ไปเป็นวิทยากรในงานเสวนาที่มหาวิทยาลัยศิลปากรในหัวข้อ
ครับ ครับ
Be Young and Shut Up
อืม
นะคะ แล้วก็ในงานนั้นนะคะ แขกก็ได้พูดถึงอุดมการณ์เรื่องการรับน้อง
อืม
อำนาจนิยมเผด็จการอะไรต่อมีอะไร
ตรงกับหัวข้อในรายการเราพอดี
ตรงกับหัวข้อนะคะ แต่ว่าแขกได้ไปพาดพิงถึงมหาวิทยาลัยศิลปากรนะคะเนื่องจากไปพูดในมหาวิทยาลัยศิลปากร
ว่า ครับ
ก็เลยยกตัวอย่างเหตุการณ์ของมหาวิทยาลัยศิลปากรว่าแขกคิดว่าเราควรจะย้ายนะคะศักดิ์ศรีนะคะของมหาวิทยาลัยออกจากมิติทางพิธีกรรม
อืม อืม ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเครื่องแบบนักศึกษา
อืม
การรับน้อง การรักในสถาบันการศึกษาของตนเอง
ครับ
การรักรุ่นนะคะ
อืม
ไปไว้ที่ผลงานทางวิชาการ แขกก็เลยตั้งคำถามไปว่าเราควรมาดูกันดีไหมว่ามหาวิทยาลัยของเราเนี่ย
อืม อืม
มีนักวิชาการเอ่อมีนักวิชาการที่ได้รับการยอมรับในระดับโลกกี่คนมีใครได้รางวัลโนเบลบ้าง
ครับ อืม อืม
อันนี้หมายถึงทุกๆมหาวิทยาลัยนะคะส่วนมหาวิทยาลัยศิลปากรเนี่ยแทนที่เราจะมานั่งภูมิใจในเครื่องแบบนะคะในเข็มขัดหรือในประวัติศาสตร์อะไรก็แล้วแต่
ครับอืม อืม อืม
เราควรจะมานั่งตั้งคำถามว่ามหาวิทยาลัยของเรานะคะได้ผลิตศิลปินระดับโลกออกไปกี่คน
อืม ครับ อืม
ปรากฏว่ามันได้สร้างความไม่พึงพอใจนะคะให้กับทั้งศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันของมหาวิทยาลัยศิลปากร
ครับ อืม
ซึ่งแขกก็ยอมรับว่า
อืม
แขกอาจจะได้กล่าวพาดพิงโดยความรู้เท่าไม่ถึงการของแขกนะคะเพราะว่าเป็นที่รู้กันดีค่ะว่ามหาวิทยาลัยศิลปากรนะคะซึ่งก่อตั้งขึ้นมาโดยอาจารย์ศิลพิรศรีนะคะ
อืม ครับว่า อืม อืม สินพิรศรีครับ
ซึ่งเป็นศิลปินชาวอิตาลีนะคะตั้งแต่ปี
ครับ
หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสองนะคะเป็นมหาวิทยาลัยที่ได้รับการยอมรับในระดับโลกและระดับนานาชาติและนับตั้งแต่ปี
ครับ อืม ครับ
หนึ่งพันเก้ ร้อยสี่สิบสอง มาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ มหาวิทยาลัยศิลปากรก็ได้ผลิตบุคลากรที่
อืม มีชื่อเสียง
ทางศิลปะ
อืมครับ
นะคะในหลายๆแขนงที่มีชื่อเสียงแล้วก็ได้รับการยอมรับในระดับโลกอย่างแน่นอนแล้วเมื่อเอ่ยชื่อคำว่ามหาวิทยาลัยศิลปากรนะคะ
ครับ
ยังไม่ต้องสงสัยเลยค่ะ แขกมั่นใจว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่เป็นที่รู้จักกันในระดับโลกค่ะคุณอาจเพราะฉะนั้น
ครับในเวทีนานาชาติก็รู้จักกันดีนะครับ
ค่ะแขกก็ต้องขออภัยนะคะขอโทษนะนะคะมาณที่นี้ด้วยนะคะกับทั้งศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันของมหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะคุณอัดค่ะ
ครับ ครับ ครับอืม ครับ
ค่ะก็ต้องขอโทษมาณที่นี้นะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะจากใจจริงแล้ว
อืม อืม ท ทีนี้เรามาถึงประเด็นของเราต่อในเรื่องเกี่ยวข้องกับรับน้อง
แล้วเนื่องจากอุตส่าห์เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างอุ่นหนาฝาคั่งแขกก็เลยอยากจะเอาความคิดเห็นนะคะที่คิดต่างจากแขกนะคะอาจจะไม่ไม่ไม่มีคุณอัดอยู่ด้วยในงานวันนั้นนะคะเอามาอ่านกันในรายการว่ามุมมองนะคะเรื่องการรับน้องจากคนในศิลปากรเองเนี่ยได้เห็นเอ่อเรื่องนี้อย่างไรนะคะ
อืม อืม ครับ อืม ครับอืม ครับ อืม อืม ครับน่าสนใจทีเดียว
น่าสนใจนะคะความคิดเห็นอันแรกของคุณพิงนะคะผลประกอบศิลปะนะคะบอกว่าไม่ผิดที่คุณจะมองแบบนี้แต่บังเอิญสิ่งที่คุณมองคนส่วนใหญ่กลับมองตรงกันข้ามกับคุณ
ครับ อืม อืม
คุณอยากจะทำตัวเด่นไม่ว่าแต่อย่าไปกระทบกระเทือนคนส่วนใหญ่
อืม อืม
คุณเคยได้ยินไหมที่อาจารย์ของพวกเราพูดไว้เสมอชีวิตสั้นศิลปะยืนยาวสุดท้ายสิ่งที่คุณพูดมันจะตายไปพร้อมกับปากของคุณความคิดเห็นอันที่สองนะคะซึ่งก็น่าจะต้องเอามาอ่านในที่นี้นะคะว่านี่เป็นสิ่งที่สะท้อนมาจากมุมมองจากคนข้างในนะคะบอกว่าที่ตรงนั้นตรงที่คุณพูดอยู่กรุณาให้เกียรติสถานที่และบุคลากรด้วยนะคะอาจารย์ที่อยู่ที่นั่นส่วนใหญ่จบมาจากศิลปากรทั้งนั้น
ครับ ครับ อืม ครับ อืม ครับ ครับ ครับ
ต่างประเทศดีขนาดนั้นย้ายสัญชาติเถอะค่ะไปเลยค่ะอันนี้นะคะแขกก็ยินดีมากนะคะที่ได้เปิดโอกาสไม่ใช่ได้เปิดโอกาสนะคะเราเป็นพื้นที่เปิดอยู่แล้วนะคะแล้วก็นักศึกษาแล้วก็ใครก็ตามนะคะได้มีโอกาสเข้ามา
อืม ครับ อืม ครับอืม อืม ใช่ครับ
แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับเราและแขกคิดว่ามันจะทำให้สังคมไทยนะคะเป็นสังคมที่ อุดมปัญญาอย่างที่เออใครๆชายหวังจะเห็นแล้วก็เป็นสังคมที่ยินดีต้อนรับการวิพากษ์วิจารณ์เพราะว่าแขกเชื่อว่าสังคมไทยจะดีขึ้นก็ต่อเมื่อเราได้เริ่มต้นนับหนึ่งตั้งคำถามกับสังคมเราเองแล้วก็เริ่มวิพากษ์วิจารณ์สิ่งที่เราเห็นสิ่งที่เราเป็นสิ่งที่เราคุ้นชินอยู่กับมันค่ะคุณอัด
วิพากษ์อืม นะครับเป็นสังคมวิพากษ์ครับ ครับ เรามีคำถามอีกหลายคำถามนะฮะที่เกี่ยวข้องกับรับน้องนะครับที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับในช่วงหน้าครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการที่ยังติดค้างประเด็นในเรื่องเกี่ยวข้องกับรับน้องนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอ่ออย่างที่มีท่านผู้ชมเอ่อคอมเมนต์มาบอกว่าความคิดของคุณคำผกาไม่ใช่เป็นความคิดของกระแสหลักในสังคมนะฮะอาจจะมีความคิดที่ที่คิดต่างจากเอ่อคน่กระแสหลักในสังคมแต่ผมก็เชื่อว่ายังมีท่านอื่นๆที่คิดต่างเหมือนคุณคำผกาเช่นเดียวกันนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช ค่ะ ค่ะ ซึ่งก็ไม่เป็นไรนะคะแขกคิดว่าในรายการนี้นะคะ
ครับ
แล้วก็ทัศนคติของแขกนะคะ
อืม
ซึ่งเราได้เรียนไปตั้งแต่ช่วงแรกๆของรายการนะคะว่าทัศนคติที่มาจากเราจากรายการของเราไม่ใช่สัจธรรมนะคะ
ครับว่า อืม ครับ
เราเพียงแต่ได้นำเสนอความคิดของเราออกไปในที่สาธารณะนะคะ
ในมุมมองหนึ่งครับ
เป็นมุมมองหนึ่ง
อืม
แล้วก็ยินดีนะคะที่จะเปิดพื้นที่แห่งการถกเถียงและก็การวิพากษ์วิจารณ์ให้มีมากยิ่งยิ่งขึ้นไปในสังคมของเราทีนี้ในหัวข้อเรื่องการรับน้องค่ะคุณอัดอาทิตย์ที่แล้วที่คุณอัดอาหารเป็นพิษนะคะแขกได้พูดถึงประวัติศาสตร์ของระบบ
ครับ อืม ครับ ครับ ครับ
SOTUS ไปในระดับหนึ่งแล้วนะคะ
อืม
แล้วก็วันนี้เราจะมาพูดถึงจะรวบรวมความคิดเห็น
อืม
จากหลายๆ อาจารย์หลายๆท่านนะคะเกี่ยวกับการรับน้องอาจารย์สมคิดเลิศไพฑูรย์นะคะซึ่งเป็นอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้โพสต์ใน
ครับ อืม ครับ ครับ
Facebook ของท่านนะคะ
อืม
เกี่ยวกับการรับน้องบอกว่ารับเพื่อนใหม่
อืมใช่เพราะที่ผมก็เด็กธรรมศาสตร์เก่าจะไม่ใช้คำว่ารับน้อง
นะคะ ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ค่ะจะไม่ใช้คำว่ารับน้องใช้คำว่ารับเพื่อนใหม่นะคะ
ใช้คำว่ารับเพื่อน
รับเพื่อนใหม่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ปีนี้ต้องไม่วาก โดยเฉพาะที่ลำปางใครวากคนอื่นต้องถูกลงโทษสถานหนัก
ใช่
ใครเห็นการวากให้แจ้งผมด้วยนะคะผมจะเข้าไปจัดการ
อืม แต่โดยปกติที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์โดยประสบการณ์ของผมนะฮะก็คือจะไม่มีการวากไม่มีระบบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
SOTUS ก็จะเป็นรับน้องแบบเหมือนเอ่อกิจกรรมทั่วไปสนุกสนานเท่านั้น
ค่ะ ทั่วไป ทั่วไปแต่มหาวิทยาลัยที่ญี่ปุ่น อย่างคุณอัดก็เรียนที่ญี่ปุ่นแขกก็เรียนที่ญี่ปุ่น
ใช่
ไม่มีการรับน้องโดยสิ้นเชิงนะคะ
ไม่มีการรับน้องเลยใช่
เพราะว่านักศึกษาจะใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการทำงานพิเศษนะคะเพราะว่าค่ะ
แต่ผมก็ คิดว่ามันคุณคำผกาต้องอย่าลืมว่าในระบบของมหาวิทยาลัยญี่ปุ่นมีระบบของชมรม
ค่ะ ค่ะ มีชมรม ซึ่งมหาวิทยาลัยไทยก็มีนะคะซึ่ง
อืม ระบบชมรมที่จะมีคล้ายๆรับน้องอยู่
คล้ายๆรับน้อง แต่ว่าซึ่งเป็นกลุ่มเล็ก แล้วก็เป็นไปด้วยความสมัครใจหรือว่าในอเมริกาเองซึ่งเป็นต้นกำเนิดของ
ใช่ อืม ครับ
SOTUS เนี่ยไม่มีแล้วนะคะระบบ
อืม อืม
SOTUS ซึ่งเราจะไปพูดกันในรายละเอียดต่อไป
อืมแต่ใน ระดับองค์รวมของมหาวิทยาลัยนี้ไม่มีครับ
ไม่มี นะคะ ทีนี้อาจารย์วันรักสุวรรณวัฒนานะคะ
ครับ
ได้เขียนบทความเกี่ยวกับการรับน้อง แล้วก็ได้สรุปภาษาอังกฤษเรียกว่าได้ conceptualize นะคะ
อือฮึ
ได้สรุปแนวคิดเกี่ยวกับการรับน้องและวัฒนธรรมไทยเอาไว้รวบยอดความคิดและแขกคิดว่าน่าสนใจนะคะสำหรับที่จะเอามานำเสนอในรายการของเรานะคะสำหรับคุณผู้ชม
ครับ รวบยอดความคิด อืม
อาจารย์วันรักบอกว่าจากมุมจากมุมมองทางประวัติศาสตร์นี้ ระบบ SOTUS ถือเป็นประดิษฐกรรมทางวัฒนธรรมซึ่งถือกำเนิดขึ้นจากการหยิบยืมองค์ความรู้และเทคโนโลยีสมัยใหม่
อืม
มาจากมหาอำนาจจักรวรรดินิยมทั้งอังกฤษและอเมริกัน
อืม
แม้จะต่างกรรมต่างวาระแต่ก็อิงอยู่กับฐานกรอบคิดเดียวกันกล่าวคือ
อืม
กรอบคิดแบบเจ้าผู้ปกครองอาณานิคม
อืม
ซึ่งมีรูปแบบที่เข้มข้นรุนแรงเพื่อกำราบเมืองขึ้นให้สยบยอมโดยในเนื้อหานั้นการเข้าไปรุกรานและการควบคุมจำต้องนำรูปแบบการปกครองแบบทหารเข้ามาใช้
ครับ อืม
โดยผ่าน กลไกของระบบการศึกษาของพลเรือน
อืม อืม
เพราะฉะนั้นอาจารย์วันรักสรุปว่าการรับน้องเนี่ยก็เป็นการจำลองระบบการปกครองนะคะระหว่างเจ้าอาณานิคมกับเมืองขึ้นนะคะโดย
อืม ใช่ แบบอาณานิคม อืม
การประยุกต์ใช้ระบบระเบียบวินัยอันนั้น
เป็นแนวความคิดหลังสกุลหลังอาล่าอาณานิคมนิยมเลยนะครับ
ซึ่ง ซึ่งอาจารย์พิษได้ขยายกรอบคิดว่าด้วยอาณานิคมนี้อีกว่ามันถูกนำไปประยุกต์ใช้ในมหาวิทยาลัยอย่างไรนะคะแขกก็ขออนุญาตนะคะนำความคิดเห็น
อืม ครับ ว่า ครับ อืม
ของอาจารย์พิษมาอาจารย์พิษบอกว่าผมขออนุญาตสรุปนะคะเรื่องที่เคยพูดและเคยเขียนในที่ต่างกันสักสามประเด็นเกี่ยวกับสาระสำคัญว่าทำไมการรับน้องจึงยังคงอยู่ยืนยงในประเทศไทยข้อที่หนึ่งก็เหมือนกับที่คนจำนวนมากพูดกันคือการรับน้องเป็นวัฒนธรรมแบบเผด็จการที่ฝังรากลึกลงไปในสังคมไทย
อืม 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 ครับ
ดังนั้นเรื่องนี้จึงเป็นเสมือนสิ่งที่สืบทอดการเมืองเผด็จการในสังคมไทยต่อไป
อืม
ความจริงเรื่องนี้ก็พูดแล้วพูดอีกในสังคมไทยมาตั้งแต่ยุคเดือนตุลาไม่ว่าจะเป็นคุณสุจิตวงศ์เทศนะคะคุณอาจารย์เสกสรรประเสริฐกุลหรือแม้แต่อาจารย์ธเนศเจริญเมืองก็กล่าวถึงเรื่องนี้มานาน
ใช่นะฮะ ครับ อืม ครับ
แต่อาจารย์พิษบอกว่าอาจารย์พิษมีประเด็นที่พิเศษขึ้นไปอีกนั่นก็คือมองว่าทำไมในสังคมไทยวันนี้ระบบรับน้องแบบนี้ยังดำเนินไปได้ทั้งที่บ้านเมืองก็ไม่ได้อยู่ในระบบเผด็จการอย่างน้อยอธิการบดี
ครับว่า อืมใช่ ใช่ ก็ไม่ใช่ทหาร
ก็ไม่ใช่ทหารอีกแล้วนั่นคือประเด็นที่สองหมายถึงว่าระบบรับน้องดำเนินได้ด้วยเหตุผลในเชิงการคาดคำนวณหรือ calculative นะคะไม่ใช่เหตุผลเชิงวัฒนธรรมที่มีมานานเพราะว่าเพียงเพราะมันมีมานาน
ครับ อืม อืม
แต่มันมีมานานเพราะมันคุ้มจริงๆและมันเป็นวัฒนธรรมที่สืบสานมาเพราะว่า
อืม
มันคุ้มไม่ใช่มันดีงามหรือพูดให้ง่ายคุ้มทางเศรษฐกิจ
อืมคุม เป็นทุนนิยม
หรือ หาพูดให้ง่ายก็คือมันดีแบบคุ้มไม่ใช่ดีแบบงามการถูกรับน้องนั้นกระทำแค่ปีเดียวแต่ได้รับน้องกลับสามปีนี่นี่เป็นการบริหารจัดการที่โคตรจะกำไร
อืม อืม
นะคะรุ่นน้องได้รับการดูแลรุ่นพี่ก็ได้รับการเคารพและแน่นอนว่าสุดท้ายรุ่นพี่ได้ซุ้มได้ดอกไม้
อืม อืม
ได้เพลงเชียร์ในวันรับปริญญา
อืม
ที่จะดูวิลิศมาหรามากขึ้นทุกวันทุกฝ่ายได้กำไร
อืมน่าสนใจของอาจารย์พิษมากเลยนะครับว่าไม่ได้เป็นแบบ tradition ประเพณีนิยมเป็นแบบทุนนิยมแล้ว
นะคะ น่าสนใจแล้วในวันที่แขก ชาย ค่ะ แล้ววันที่แขกไปพูดที่มหาวิทยาลัยศิลปากรก็มีนิสิตจากจุฬาบอกว่าไปไปมามาหนูรู้สึกว่าความเป็นพี่เชียร์ของหนูเนี่ย
ครับ อืม
เหมือนหนูเป็น
วักเกอร์อืม
เครื่องมือของอาจารย์ที่เอาไว้สอดส่องดูแลพฤติกรรมของน้องรุ่นน้องปีหนึ่งนะคะเวลาอาจารย์รู้สึกว่าน้องๆแต่งตัวไม่ถูกระเบียบอาจารย์ก็จะมาบอกรุ่นพี่ว่าไปบอกรุ่นน้องสิแต่งตัวให้มันถูกระเบียบกว่านี้ไหมอันนี้ก็เป็นคล้ายๆการปกครองแบบเจ้าอาณานิคมกับเมืองขึ้น
อืม ครับ อืม อ๋อครับ
โดยที่มีรุ่นพี่เป็นเหมือนกลไกทางอำนาจและกลไก
อืม หัวเจ้าเมืองหัวประเทศสลาดอย่างนี้
เจ้าเมืองใช่เป็นเจ้าเมืองประเทศราชนะคะที่จะไปคอยปกครองพลเมืองให้กับเจ้าเมืองใหญ่ก็คือเจ้าอาณานิคมอีกทีหนึ่ง
อืม อืม ครับ อืม นิคมเมนแลนด์ครับ
อันนี้เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะเราไม่ได้ตัดสินว่าอะไรผิดถูกชั่วดีในที่นี้นะคะกำลังจะบอกว่ามันมีวิธีการมอง
อืม แล้ว อืม
จากหลายแง่มุมนะคะหลาย perspective หลายมุมมองจากหลายๆสาขาวิชาที่จะมาวิเคราะห์การรับน้อง
อืมครับ
แต่ที่นี้ตัวแขกเองนะคะแขกเห็นว่าการรับน้องเป็นอย่างไร
อืมของคุณคำผกาเป็นอย่างไรบ้างครับ
ของแขกเองนะคะคือแขกมองว่า แขกไม่เห็นด้วยกับการรับน้อง
ครับอืม
ย้ำเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของแขก
ส่วนตัวของคุณคำผกา
นะคะ
แต่ผมก็เชื่อว่ามีหลายๆคนไม่คิดไม่เห็นด้วยกับการรับน้องเพียงแต่ว่าเหตุผลอาจจะไม่เหมือนกับคุณคำผกา
ค่ะ ค่ะ ค่ะแขกมีเหตุผลดังต่อไปนี้นะคะข้อที่หนึ่งก็คือว่าการอ้างว่าการรับน้องเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมายาวนาน
ครับ อืม
เป็นการเคารพความอาวุโสแบบไทยนั้นฟังไม่ขึ้นเพราะระบบ
อืม
SOTUS ออกมาจากฝรั่งและฝรั่งเอง
ครับ
คือในเมืองแม่ที่เป็นต้นตำรับของ SOTUS ก็ไม่มีที่ไหนที่มีระบบการว้ากหรือรับน้องอย่างนี้อีกต่อไปแล้วเว้นแต่บางแห่งนะคะที่ยังมี
อืม
frat house
อืมครับ
หรือมี fraternity group ซึ่งมีกฎว่าจะต้องอยู่นอกมหาวิทยาลัยเท่านั้น
ครับ ครับ
ข้อที่สองการอ้างว่าการรับน้องเป็นการเตรียมตัวให้รุ่นน้องปรับตัวเรียนรู้กันอยู่ร่วมกันรักกันช่วยเหลือกันนั้นฟังไม่ขึ้นเพราะถ้าอย่างนั้นมหาวิทยาลัยอีกหลายร้อยหลายพันแห่งนะคะทั้งโลกนะคะที่ไม่มีประเพณีการรับน้องนักศึกษาปีหนึ่งเหล่านั้นจะอยู่กันอย่างไรความจริงก็คือว่า
อืม ครับ อืม อืม นั่นน่ะสิครับอืม
นักศึกษาทุกคนพึงได้รับการปฏิบัติอย่างให้เกียรติในฐานะที่เป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งที่มีวุฒิภาวะที่จะดำเนินชีวิตตามที่ตนเองเห็นว่าสมควร
อืม อืม อืม
ไม่พึงมีใครมาอ้างเอาความเป็นรุ่นพี่มารับรองความชอบธรรมในการสั่งสอนชี้นำ
อืม
หรือแม้กระทั่งกำหนดผิดชอบชั่วดีให้แก่ใครได้เพราะว่าประชาชนไทยทุกคนต้องปฏิบัติตัวตามกฎหมายเป็นกรอบใหญ่ๆอยู่แล้ว
อืม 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 ความจริงแล้วก็คือเอ่อระบบปฐมนิเทศในมหาวิทยาลัยก็น่าจะเพียงพอแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับยังติดค้างอีกอยู่หลายข้อสำหรับคุณคำผกานะครับเดี๋ยวมาช่วงหน้านะครับเราจะมาฟังความเห็นของคุณคำผกาที่มีต่อเรื่องการรับน้องต่อครับ
ค่ะ
เรามาต่อเรื่องที่ยังค้างกันอยู่นะครับที่คุณคำผกามีความไม่เห็นด้วยกับเรื่องการรับน้องอย่างไรต่อครับ
ค่ะ ค่ะสองข้อไปแล้วนะคะเวลามีน้อยต่อข้อสามเลยก็แล้วกันนะคะข้อสามก็คือแขกเห็นว่าสังคมที่เจริญแล้วนะคะย่อมไม่มีความ
อืม ครับ
เคารพในกันและกันมากกว่าสังคมที่เจริญแล้วเราย่อมต้องการการเคารพในกันและกันมากกว่าจะรักกันอย่างบ้าคลั่งและไร้เหตุผลนะคะดังนั้นการเคารพในสถาบันการศึกษาหรือเคารพในรุ่นพี่ย่อมเกิดจากคุณูปการที่มหาวิทยาลัยหรือศิษย์เก่ามีต่อสังคม
อืม ครับอืมอืม อืม ครับอืม
มิใช่ด้วยการสร้างพิธีกรรมละลายพฤติกรรมให้เกิดความรักในสถาบันการศึกษาโดยอ้างถึงระบบอุปถัมภ์อันอบอุ่นระหว่างรุ่นพี่รุ่นน้องนะคะถึงที่สุดแล้วนักศึกษาทุกคนนะคะพึงมองสถาบันการศึกษาที่ตนเองสังกัดด้วยสายตาวิพากษ์มากกว่าจะรักหรือคลั่งเพียงเพราะเราได้เรียนที่นี่หรือเพราะที่นี่มีบุญคุณกับเรา
อืม อืม
ข้อที่สี่นะคะสังคมที่เจริญแล้วย่อมตั้งคำถามต่อความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันหรือสิ่งที่เรียกว่า
ครับ
unity นะคะเพราะสังคมสมัยใหม่ให้ความสำคัญกับความแตกต่างหลากหลายและการมีขันติธรรมต่อความแตกต่างในความเชื่อและวัฒนธรรมของคนที่อยู่
ครับ
ร่วมกันในสังคมมีความชื่นชมในอิสรภาพของปัจเจกบุคคล
อืม อืม
ไม่สนับสนุนการเดินเรียงแถวหน้ากระดานหรือการทำตามคำสั่งอย่างพร้อมเพรียงกันนะคะ
อืมเหมือน
ข้อต่อไปศักดิ์ศรีของมหาวิทยาลัยค่ะไม่ได้อยู่ที่ความเก่าความใหม่ไม่ได้อยู่ที่เครื่องแบบไม่ได้อยู่ที่ความรักความสามัคคีของคนในสถานศึกษานั้นๆนะคะแต่อยู่ที่ผลงานการเรียนการสอนการวิจัยนวัตกรรมใหม่ๆและการสร้างคุณประโยชน์ให้แก่ประชาคมโลกและเพื่อนร่วมโลกย้ำว่าไปให้ไกลกว่าสถาบันไปให้ไกลกว่าประเทศชาติมองไปให้ถึง
ครับ ถึงเวทีระดับโลกนานาชาติครับ
โลกทั้งใบเวทีระดับโลกนะคะข้อที่หกสำคัญที่สุดคือมหาวิทยาลัยเป็นพื้นที่ทางปัญญา
ครับ
ปราศจากซึ่งเสรีภาพที่จะกบฏและท้าทายต่อความเชื่อเก่าๆประเพณีเก่าๆระบบโครงสร้างอำนาจแบบเก่าๆมหาวิทยาลัยจะเป็นพื้นที่ทางปัญญาให้กับสังคมได้อย่างไรนักศึกษาที่เข้าไปเรียนในมหาวิทยาลัยเข้าไปเพื่อตั้งคำถามและหาคำตอบให้กับตนเองโดยมีอาจารย์และหนังสือเป็นผู้ช่วยนะคะไม่ใช่เข้าไปเพื่อที่จะเชื่อฟังหรือบูชานะคะครูบาอาจารย์รุ่นพี่และสถานศึกษาที่ตนเองสังกัดอยู่
ครับ อืม อืม ครับ อืม
ข้อเจ็ดนะคะอย่าหวาดกลัวการไม่มีรุ่นเพราะการไปเรียนต่อต่างประเทศการสอบชิงทุนของมหาวิทยาลัยในต่างประเทศคุณไม่จำเป็นต้องมีรุ่น
อืม อืม
เพราะไม่มีใครแคร์หรือไม่มีใครรู้จักรุ่นของคุณนะคะว่าเป็นอะไรยิ่งไปกว่านั้นนะคะถ้าหากคุณมีประวัติเป็นวากเกอร์หรือมีประวัติการละเมิดสิทธิมนุษยชนจากการรับน้องคุณอาจจะสูญเสียโอกาสที่จะเรียนหรือทำงานในองค์กรระหว่างประเทศด้วยซ้ำไป
ครับ อืม อืม อืม
ข้อข้อต่อมานะคะหากจะมีการรับน้องคนมีอย่างสมัครใจและอยู่นอกมหาวิทยาลัยและน้องและพี่ที่สมัครใจจะเข้าสู่พิธีกรรมการรับน้อง
ข้อแปด ครับ อืม
ต้องรับผิดชอบสิ่งที่จะเกิดขึ้นด้วยตนเองเพราะนั่นเป็น
ครับ
choice หรือเป็นทางเลือกของคุณเองข้อเก้า
อืม
โลกนี้ไม่ได้มีแต่ประเทศไทยโปรดทดสอบความเชื่อของตนเองนะคะด้วยการเปรียบเทียบความเป็นไปของประเทศไทยและประเทศอื่นๆบนโลกใบนี้ด้วยเช่นตั้งคำถามว่าทำไมมหาวิทยาลัยในประเทศที่เจริญแล้วพัฒนาแล้วจึงไม่มีระบบ SOTUS
ครับ
และการรับน้องอีกแล้ว
อืม
ข้อสุดท้ายแล้วค่ะวัฒนธรรมการเมืองไทยมีแนวโน้มสนับสนุนระบอบอำนาจนิยมนะคะไม่ให้ไม่ชอบให้ประชาชนมีสิทธิ์มีเสียงท้าทายอำนาจรัฐต้องการพลเมืองที่ว่านอนสอนง่ายเชื่อฟังคำสั่งไม่ตั้งคำถามไม่สงสัย
อืม อืม อืม
และหลงไหลว่าประเทศที่ตนอยู่นั้นดีแล้วประเสริฐแล้วอย่าเปรียบเทียบกับที่อื่นเราไม่มีอะไรต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงฝรั่งยังชอบข้าวเหนียวมะม่วงของเราอะไรทำนองนี้นะคะประเพณีการรับน้องท้ายที่สุดแล้วมันสอดคล้องกับวัฒนธรรมการเมืองไทยและยากจะเปลี่ยนแปลงหรือยกเลิกค่ะคุณนัท
สิบข้อจัดเต็มนะครับ
สิบข้อจัดเต็มค่ะวันนี้
บัญญัติสิบประการนะครับแล้วรวมถึงยังเป็นข้อที่ยังมีให้ผู้ที่คิดต่างจากกระแสของ ที่คุณคำผกาคิดคือเหมือนคิดกระแสหลักว่ารับน้องดีคือว่ามี choice ว่าคุณสามารถทำได้แต่ว่าต้องเป็นการสมัครใจของทั้งสองฝ่าย
ค่ะ ทำได้ และรับผิดชอบสิ่งที่ตัวเองเลือกค่ะคุณอาร์ตวันนี้
ใช่ นะน่าสนใจมากว่ารับผิดชอบ
มีหนังสืออะไรมาแนะนำคะอย่างรวดเร็วค่ะ
ใช่ครับอ่าก็คือจะเกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นเลยนะครับที่พูดมาทั้งหมดนะฮะชื่อหนุ่มนายคัมภีร์โดยอาจารย์โดยคุณสุจิตวงศ์เทศนะครับพิมพ์กับสำนักพิมพ์ศิลปวัฒนธรรมนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุณสุจิตวงศ์เทศเนี่ยเขียนหนังสือเล่มนี้เพื่อเพื่อนะฮะ พิมพ์ครั้งแรกเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง นะฮะในช่วงที่คุณสุจิตเป็นนักศึกษาอยู่แล้วก็เนื้อใหญ่ใจความอยู่ที่ความไม่พอใจต่อระบบอาวุโสหรือ seniority ที่มีอยู่ตามมหาวิทยาลัยและสถาบันการศึกษาทั่วไปของเมืองไทยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คิดตอนแรกคิดว่าจะอ่านใน quotation ข้างในแต่คิดว่าเวลามันไม่พอนะฮะผมก็จะขอสรุปนะฮะที่อาจารย์ชาญวิทย์เกษตรศิรินะครับเขียนจากคำนำเสนอในเรื่องนี้ว่าหนุ่มนายคัมภีร์ของสุจิตวงศ์เทศพิมพ์ครั้งแรกเมื่อพุทธศักราช
ค่ะ ค่ะ
สองพันห้าร้อยสิบสอง
ค่ะ
เนื้อใหญ่ใจความของเรื่องก็คือความไม่พอใจต่อระบบอาวุโสหรือ seniority ที่มีอยู่ตามมหาวิทยาลัยและสถาบันการศึกษาทั่วไปในเมืองไทย
ค่ะ ค่ะ
สุจิตวงศ์เทศเป็นคนหนึ่งที่สะท้อนความรู้สึกไม่พอใจต่อระบบอาวุโส
ค่ะ
ที่เขาพบเห็นจากประสบการณ์ในมหาวิทยาลัยงานเขียนของเขาเกิดขึ้นมาในช่วงที่ระบบนั้นขึ้นสู่สุดยอดความอิ่มตัวของมันสถาบันการศึกษาของไทยในช่วงหลังพุทธศักราช
ค่ะ
สองพันห้าร้อย เป็นต้นมา
ค่ะ
ได้พัฒนาระบบอาวุโสอย่างวิจิตรพิสดาร
ค่ะ
ผู้ที่ผ่านมหาวิทยาลัยในช่วงนั้นหรือแม้กระทั่งจนบัดนี้
ค่ะ
คงจะได้เห็นปรากฏการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นและบ่อยครั้งทีเดียวก็คงจะต้องตั้งคำถามอย่างเจ้าหนุ่มคนที่เริ่มจะหน่ายคัมภีร์
ค่ะ
ทั้งนี้เพราะคัมภีร์ที่เขาเข้าไปแสวงหานั้นกลับกลายเป็นว่ามีกิจกรรมนอกหลักสูตรมากมายก่ายกองเข้ามาบังคับจิตใจและวิถีชีวิตที่คนจะพึงเลือกได้อย่างอิสระเสรีนะครับ
ค่ะ ค่ะตัวละครในนี้ใช้ชื่อว่าทองปนบางระจันนะคะอยากให้อ่านกันจริงๆหนังสือพิมพ์มาตั้งแต่ปี
ครับ
สองพันห้าร้อยสิบสอง แต่อ่านในปีพศนี้ยังไม่เชยและคุณสุจิตวงศ์เทศเป็นศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยศิลปากรที่แขกคิดว่ามหาวิทยาลัยศิลปากรจะต้องภาคภูมิใจค่ะ
นะครับวันนี้รายการคิดเล่นเห็นต่างกับคำผกานะครับก็ได้พูดถึงประเด็นต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการรับน้องนะครับว่าจะคิดจริงคิดเหมือนคิดต่างกับเราก็ได้นะครับพบกับเราสองคนได้ใหม่นะครับในรายการคิดเล่นเห็นต่างกับคำผกาทุกวันอาทิตย์เวลา
ค่ะ
สามทุ่มครึ่งถึงสี่ทุ่มทาง Voice ที วี ครับ
สวัสดีค่ะ